ขโมยน้อย เคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตก เคยทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจ จนพ่อแม่พลาดพลั้งปากสาปแช่งตัวโยม ลงพระรักหน้าทองไปแล้ว ขอให้เลิกทำโดยเด็ดขาดนะครับ และข้อที่สอง เคยทำแท้งให้เงินเขาไป ชี้แนะนำพาเขา ไหว้วานเขา บอกเขาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าโยมไม่ได้เป็นคนไปทำเอง แต่โยมช่วยเขาไป ให้เงินเขาไป ชี้นำชักพาเขาไป ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการฆ่ามนุษย์คนหนึ่ง ฆ่าเด็กคนหนึ่งให้ตายเป็นกรรมใหญ่ ข้อที่สาม เคยโกงเงินเขามา โกงหนี้โกงสินเขามา ไปยืมเขามามั่ง พอถึงวันเวลาที่จะคืนเขาก็ไม่มี ไม่มี ไม่จ่าย เหนียวหนี้โกงหนี้โกงสินเขา จนเขาเป็นทุกข์ร้อนใจ จนเขาเดือดเนื้อร้อนใจ จนเขาสาปแช่ง ข้อที่สี่ เคยแย่งผัวแย่งเมียเขามา พรากลูกพรากผัวพรากเมียเขามา ทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก ทำให้ครอบครัวเขาแตกร้าว จนครอบครัวเขาสาปเขาแช่ง จนผัวหลวงเมียหลวงเขาสาปเขาแช่ง ข้อที่ห้า ทำธุรกิจสีขาวสีเทา เจ้าของโรงฆ่าสัตว์ เจ้าของเขียงหมูเขียงปลาเขียงไก่ ปล่อยเงินกู้ เป็นต้น ห้ากรณีนี้ ให้โยมทำพิธีนอนโรงสะเดาะเคราะห์ให้คนเก่าตายไป คนใหม่เกิดขึ้น ไม่กล้านอน นั่งข้างๆ ไม่กล้านั่ง เอาพื้นแตกๆ เขี่ยๆ สักหน่อยก็ยังดีนะครับ ต้องนั่งหน้าก่อน เป็นการติดตัวของคนนั้น ในจุดที่สามสำหรับพระของเอราวัณจะมีพระคณาจารย์คอยทำพิธีให้นะครับ และจุดที่สี่ของทางวัดให้โยมเดินไปที่วังพญานาคราช โยมจะเจอพญานาคมีประจำวันเกิดเป็นร้อยร้อยองค์ อธิษฐานขอพรเข้าไปเรื่อยๆ ขอพรเข้าไปเรื่อยๆ และเดินรอบพญานาคใหญ่สูง 21 เมตร เดินลงไปในแพทองคำ ไปจุดธูปไหว้พระอุปคุต พระปู่ฤาษี พระย่าฤาษี พระนันตปิยะนครฤาษี จุดธูปเก้าดอก ขอเยอะๆ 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 ตั้งใจปักธูปลงไปในกระถาง แล้วปล่อยปลาคนละตัวสองตัวเพื่อเสริมพิธี บริวารดี ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่เกื้อกูลเกื้อหนุน ตั้งใจทำให้ครบทั้งสี่จุดใหญ่จะดีนักแลนะครับ แล้วก็ถ้าญาติโยมท่านไหนจำไม่ได้ให้โยมถ่ายป้ายสีแดงตัวใหญ่ที่ผนังนี้ไปนะครับ ให้โยมไปไหว้ให้ครบทั้งสี่จุดใหญ่นะครับ เพราะทุกจุดมีความหมายต่อเนื่องกับการเสริมนาคนะครับ แล้วก็ก่อนที่โยมจะได้ทำพิธีปิดทองเสริมนาค อาตมาขอ ฝากงานบุญของทางวัดใหม่สุปฏิภารามอีกนิดหนึ่ง ในวันที่ 27 เมษา ทางวัดใหม่สุปฏิภารามจะมีงานทอดผ้าป่าสามัคคี หรืองานประจำปีของทางวัดนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างตึกปฏิบัติธรรมสามชั้น เนื่องจากตอนนี้เนี่ยสถานที่ของทางวัดเราไม่เพียงพอที่จะรองรับญาติโยมที่จะมาถือศีลปฏิบัติธรรมกับทางวัดนะครับ เนื่องจากตอนนี้มีญาติโยมมาถือศีลปฏิบัติธรรมกับทางวัดเราเยอะ